มากินข้าวกันวันนี้เป็นอาหารบ้านๆเหมือนเหมือนเดิมมีปลาร้าสับแบบบ้านๆแล้วก็ ห่อหมกหน่อไม้ นะเป็นของบ้านๆเช่นเดียวกันต้มมะละกอ จิ้มพริกมีพริกกระแดงอยู่ข้างนอก มา กินข้าวด้วยกัน ลองดูสิ ว่าจะเป็นยังไงโอ้โห อันนี้ไม่ได้ทำเอง มีแม่ค้าเขาเอามาขายโอ้โห ตายเลย ใส่แป้งมันหรือใส่แป้งอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยตายแม่ค้าแถวนี้ทำอะไรกินก็เป็นตาเลย อืม อืม <laughs> อร่อยปวดอร่อยเถอะ เจอเข้าไปคำเดียวแล้วนั่นน่ะ เหนียวมันอย่างก็กินขนมเทียน ห่อหมกทำไมมันก็ใส่แป้งข้าวเจ้าแล้วโอ้โหอันนี้เหนียวอย่างขนมเทียน อืม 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 ดูเอาแล้วกัน ให้ภาพมันบรรยาย เคยกินขนมเทียนยังไงอันนี้ก็เหมือนกันเป๊ะเลย ตาเดียว <laughs> เราจะกินแซ่บๆตรงไหนอุตส่าห์ซื้อมาตั้งสองห่อ อืม ทำไมไม่ใส่เป็นข้าวเจ้า <laughs> อันนี้ยังแซ่บกว่าอีก กินกับพริกกระเด็นกับปลาร้าสับแซ่บ โอ้โห แกวันในใจกินห่อหมกวันนี้อร่อยเลย ถ้าหวานๆมันๆหน่อยอือ ห่อหมก เป็นอะไรขนมขนมเทียนหน่อไม้ไป อือ คือเขากินอย่างนี้นะ ใช้ความรู้สึก สู้ทำเองดีกว่า อือ อืม สู้ปลาร้าสับบ้านๆไม่ได้ อืม อืม ปลาร้าสับ ถึงเครื่องจะมันครบกระแทบ อืม ห่อหมกเนี่ย ไม่ว่าห่อหมกอะไร เขาจะใช้แป้งข้าวเจ้า ถ้าใช้แป้งอื่นไปทำนะจบเลย อืม เอาอีกรอบให้ดูดูดูสิ ถ้าเป็นแป้งข้าวเจ้านะมันนุ่มนะ อันนี้รสชาติก็ก็พอได้อยู่ <laughs> โอ้ยตายแล้ว สู้มะละกอสุกต้มจิ้มพริกแดงกับปลาร้าสับก็ไม่ได้ <coughs> ของซื้อเขาเนี่ยเนาะ มันไม่ถูกปาก อื้อหือ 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 ปลาสับ พริกแดง กินกับมะละกอสุก ต้มมะละกอเหิมไม่ใช่มะละกอสุก อร่อย